เอาเอา ไปเลยเจ้าคุณไปถอยก่อนถอยก่อน เร็วลูกหลานจำได้ไหม เร็ว ลูกไปเร็ว โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปเร็ว ไปเลยไปเลย ไปเลย สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนคลับ FC นะครับช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับเราเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับพ่อดาวจะทำคลิปวิดีโอนะครับ มอบความสุขให้แฟนคลับ FC นะครับวันนี้นะครับผมจะทำคลิปนะครับ จะเอากล้วยนะครับไปให้กับน้องมิ่งเนาะเพราะว่า ตื่นเช้ามาน้องดาวก็วิ่งไปกินแต่บ้านน้องมิ่งเนาะก็เกรงใจน้องมิ่งนะครับ ก็จะให้แม่ดาวนะครับเป็นคนที่จะเอากล้วยนะครับเพื่อจะไปให้น้องมิ่งนะครับ ไปกันเลยครับไปติดตามกันเลยครับ อ้าวดาวไปอาบน้ำเลยลูกเร็ว ไปเราจะเล่นจะเล่นไป เดี๋ยวมาอาบน้ำก่อน มา ไปยังนะแม่ เฮ้ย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  เฮ้ย ไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไว้มิ่งเอาไว้มิ่ง
จะไปแค่นี้
ถอยถอย
โอ้ย
โอ้ยไปให้มิ่งถอย ถอย ถอยถอย
ดาวดันดันตูดดาวตูดตูดดันดันตูด
ไปลูกจะไปน้ำเร็วเร็ว เฮ้ย
แม่จะเอาไปให้มิ่งห่วงก่อนได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเร็วเร็ว โอ้ย
โอ้
ถอย
ยบ่หอดมิ่งอีกดอกมิ่งเอ้ยมิ่งเอาอันนี้เอา
ถอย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 
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่จะไปมิ่งก้อนเบิ้ง
เอาไปมิ่ง ถอย
โอ้ยตายแล้ว FC เอ้ยบ่หอดมิ่งอีกดอกเสียวมาแทนเขา โอ้ยไม่ใช่สี
ไป ถอยถอยมายอมมายอมถอย
โอ้ ตกกี่ตมมาไปบ่ได้
ไปไป
เออมิ่งเครียดมิ่งเครียดของผม
ไปไปดาวอุ้ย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  อุ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดักหนาดักหลังบ่หอดมิ่งดอกไม่ใช่สีไม่ใช่สี
ถอยถอยถอยไปมิ่ง
โอ้ยเว้ยมิ่งโอ้ยขอให้ดาวกินน้ำแน่เด้อมิ่งเอ้ยมิ่ง
ถอยถอยถอย ไปไปไป ถอยถอย
นี่สี
เออไว้นั่นละไว้นั่นละ
โอ้ยเด้อ
ไปไปไปขี่รถนี้
นี่แม่จะไปซื้อกับข้าวเด้อ
ถอยถอยดาวถอย
เอานี่กินกันจะข้ามเอาใส่ละ
ถอยถอย
เอา เฮ้ยเพิ่นชิงตาหน่อยแน่แม่แหม่
ถอยถอย ถอยดาวถอย
จับลูกไปได้แล้วน้ำกวนข่อยเด้อข่อยสิพึ่งลูก
เออจับไปอยู่นี่เราไปดอก เอา เอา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 
อย่ามาเด้อ
เอาวิโอ้ย ไป ไปเลยแล้ววิลูกไปเร็ว โอ้ยโอ้ย ไปเร็ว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  ไปเร็วเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยไปเร็ว ไปเลยไปเลย ไปเลย เออนั่นน่ะแมวดาวไอ้ เออ ไป ไปเร็วลูกไปไป ไปลูกลูกไปแล้วตามก่อนเลย เอาเอาเอาไปแล้วเจ้าหุ่นไหมถอยก่อนถอยก่อน เร็วลูกแล่นตามนี่ไหม เร็ว บอยไว้จอดก่อน เฮ้ย จอด จอดดิ โอ้ โอ้
อยากไปน้ำสิลูกเอาไปแม่พ่อไปร้านค้า
ไปส่ง ถอยถอยถอยเอาไปส่งลูกก่อนส่งลูกก่อนเอา ขี่ไปก่อนเลยขี่ไปก่อนเลย
มา
เอา
ลูกหลานมาเด้อ มาต้องเครียดมา
ไปขี่ไปก่อน
เครียดมาแม่
เดี๋ยวให้แม่ไปส่งกลับบ้านนะครับ
มาฝาก
ไปแล้ว ตามแม่นะครับ ตามแม่ ตามแม่
ตามแม่แต่พ่อ
ฟ้องแม่ฟ้องแม่ โอ้ เอาให้ลูกกินนะ มามามาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
อยู่บ้านกับพ่อนะครับอยู่บ้านกับพ่อนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยู่บ้านกับพ่อนะครับแม่จะไปซื้อกับข้าวแม่ ไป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 อยู่กับพ่อไปไปเล่นไป แม่ไม่ต้องไปตลาดกับพี่ ใช่คนมันเยอะเดี๋ยวกลัวโควิดไปไป
มามามา
ไปอยู่กับพ่อครับไป
มา
ไปอยู่กับพ่อเด้อ
มา
แม่จะไปตลาดนะครับหนูอยู่กับพ่อนะครับแม่จะไปซื้อกับข้าวเด้อ
มามา มาไป
ไม่ต้องวิ่งตามแม่เด้อ
เอา เธอจับไปอยู่เลยเนี่ย ไปไปไปขี่ไป ขี่ออกไป
เดี๋ยวคนกลับรถคุณเนาะ
เอาตาเหลือแล้วเฮ้ยจอยสิไปน้ำสิไปน้ำเฮ้า จับไปอยู่เลยเอา เฮ้ยให้แม่ไปให้แม่ไป เจ้าไปอีกแล้วไป ไปแล้ว ไป เดี๋ยวรถ เดี๋ยวเอา
พ่อพ่อพ่อแม่บอก
ถอย
พ่อพ่อพ่อหมดแล้ว
ครับ โอ้ ไม่แม่ไป งอนหรือเปล่า งอน มา ไปดอกมา ลงมาลัดมาลัดน้องมา โอ้มาลูก มากลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา มาเดี๋ยวรับดับรถก่อนไปส่งลูกก่อน สิไปเด่น
มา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 สัตว์มา
มาฮะ ไปผูกไว้ก่อนไปผูกไว้ก่อน ไปผูกไว้ก่อน ไปแม่ไปแล้วบัดนี้
มาไปทั้งที่
พี่ถ้าพี่ถ้าไหน
ทั้งที่ทั้งนั้นไปไม่ได้
ฮะ
มา
จับประคนจับประคน ไป โอ้ โอ้เดี๋ยวพากลับบ้านครับ เฮ้ยลง
ไป
ออกลงออก แม่ได้พากลับบ้านนะครับ ส่งกับคอกเลยบ่ได้ดอก
กินยาไป
เฮ้ย
เอ็น
มา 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 โอ้เอาหยาโยนหยากินนั่น
ไปเขาคอกก่อนไป
มาได้ดอก
ไปเขาคอกก่อนได้แม่โยนให้กินไปเบนไป
ไป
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 เฮ้ยไป เดี๋ยวแม่ไปโยนให้พ่อไล่เข้าไปไง
ไปไป ไปไป
ไป
โอ้โห วิ่งตามแม่จะไปตลาดกับแม่
กิน อยู่นี่เด้อแม่จะไปซื้อผัก
เอาซื้อกล้องมา เอาฝากคลิปเลย
โอ้ย แต่แม่ขี่รถแม่กับเมื่อยซ่ายังพอแลน งั้นหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดเลยโอ้ไลฟ์สดเป็นมาหยามไลฟ์สดขอโทษค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณค่ะ